นักการเมือง เงินเดือนไม่เท่าไหร่ ไม่เข้าใจ ใครๆถึงอยากเป็น ส่องเงินเดือนนักการเมืองไทย ทั้งสส สว ประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภา รวมถึงรองประธานวุฒิสภา ไม่เข้าใจ ทำไมใครๆถึงอยากเป็น สวัสดีครับ ขอสวัสดีเพื่อนๆ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โม้อีกนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาส่องเงินเดือนนักการเมืองไทยนะครับ ทราบหรือไม่ครับว่านักการเมืองในสังกัดพรรคต่างๆ ที่ได้รับการโหวตและช่วงชิงคะแนนในพื้นที่แต่ละเขตนั้นนะครับ จากการเลือกตั้งให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส เพื่อเข้าไปทำหน้าที่แทนประชาชนในรัฐสภานั้น ได้รับค่าตอบแทนหรืออัตราเงินเดือนประจำตำแหน่งข้าราชการการเมืองเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เงินเดือนประจำตำแหน่งอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ และมีเงินเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ ประธานวุฒิสภานะครับ มีเงินเดือนประจำตำแหน่ง เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบ บาท และมีเงินเพิ่มพิเศษอีก สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ รองประธานสภาผู้แทนราษฎร มีเงินเดือนประจำตำแหน่ง เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาท และมีเงินเพิ่มพิเศษอีก สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ รองประธานวุฒิสภา เงินเดือนประจำตำแหน่ง เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาท และมีเงินเพิ่มพิเศษอีก สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ได้เงินเดือนประจำตำแหน่ง เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาท และมีเงินเพิ่มพิเศษอีก สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เงินเดือนประจำตำแหน่ง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท และมีเงินเพิ่มพิเศษอีก สี่หมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ บาท สมาชิกวุฒิสภานะครับ มีเงินเดือนประจำตำแหน่ง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท และมีเงินเพิ่มพิเศษอีก สี่หมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ บาท ทั้งนี้นะครับ แหล่งที่มาของ เงินเดือนเหล่านี้นะครับ อ้างอิงตามเอกสารสิทธิประโยชน์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะครับ